ตัดเห็ดกันเช้ามืดพี่น้องคะ มาเบิ่งเห็ดกันค่ะ โอ้ พี่น้อง เห็นบ่คะ อากลากเลยพี่น้องเอ้ย อากลากเลย เห็นบ่คะ ดูนะคะ บ่ธรรมดาพี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งดู บาน เอาบ่ทันนะคะ มาค่ะพี่น้อง ฝั่งนี้เป็นไงบ้างลูก ปุ๊บ โอ้ พี่น้อง เห็ดสวยปะคะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ พี่น้องเบิ่งดูคุณ จัดไปจัดเต็มพี่น้องค่ะ เบิ่งดู หน่วยใหญ่ๆ นะคะ ข้างล่างเป็นไงลูกๆ โอ้ คุณพี่น้อง ผู้ใดตื่นแต่เดิกก็มาตัดซอยคุณแม่น้องหมวยในเด้อค่ะ เห็ดงามๆ นี่ นะคะ พี่น้อง เห็ดสวยๆ ตำป่นตำแจ่วแกงร้อนๆ พี่น้องค่ะ งัดออกมาเบิดเลยนะคะ เป็นไงบ้างฝั่งนี้ ว้าว นะคะ ท้ายๆ เป็นไงลูก ท้ายๆ ท้ายๆ เป็นไงลูก ท้ายๆ เป็นไงคะ ปาด อันนี้พี่น้องเห็นปะ พี่เห็นปะ ท้ายๆ เป็นไงลูก โอ้ พี่น้อง เบิ่ง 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 นะคะ สวยงามมาก ข้างล่างเป็นไงลูก ข้างล่าง พุ่น พี่น้อง สังเกตขาวอากลากนะคะ ไฟมาบ่ฮอดปานใด พี่น้อง เป็นตาต้มยำแซ่บบ่นะคะ ถ้ารุ่นนี้ก็ตำป่นตำแจ่วเด้อพี่น้อง รุ่นนี้ตำป่นตำแจ่วแซ่บนะคะ เห็นไหม สวยๆ ไปปิ้งซุปพี่น้อง ปิ้งซุป สมหมวยยังบ่ตื่นนะคะ เพิ่นเอาไว้ถ้าตื่นรอบเช้านะคะ พี่น้อง อึ๊บ คุณแม่เอาหน่วยนี้มาให้เบิ่ง เห็นบ่ นี่ เก็บมาดึงมาพี่น้อง อู้ สามหน่วยนี่ก็ซุปอิ่มเด้พี่น้อง มันหน่วยใหญ่นะ ปิ้งตำแจ่วนี่ หวาน นุ่ม เนื้อนึบๆ เลยล่ะค่ะพี่น้องคะนี่นะคะ ผู้ใดมากินเห็ดฟาง ผ่านมาทางนี้ก็แวะนะคะ ใครอยากกินเห็ดฟางผ่านมาทางนี้แวะได้นะคะ ท่วมจังหวัดบ้านคุณแม่มีเห็ดได้กินแน่นอน 100 เปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะทักทายนะคะ แวะทักทายแวะให้กำลังใจน้องหมวยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดแวะมาเจอเห็ดออกก็ได้กินแกงเห็ด ซุปเห็ด ป่นเห็ด ผัดน้ำมันหอยเห็ดนะคะ ต้มยำเห็ดนะคะ เฮ็ดได้หลายเมนูนะคะ นึ่งเห็ดอร่อยมากเลยพี่น้อง กับตำบักหุ่งนะคะ พี่น้องคะ วันนี้เจอกันที่ตลาดนัดลำน้ำปาว กุมภวาปีนะคะ พี่น้อง อำเภอกุมภวาปี เตรียมพร้อมนะคะ มื้อนี้เห็ดสดคุณแม่น้องหมวยเข้านะคะ ที่ตลาดนัดก่อนถึงสะพานลอยนะคะ พี่น้อง ก่อนถึงสะพานลำน้ำปาวเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะตลาดตรงนั้นแหละค่ะพี่น้อง คุณแม่ขอตัวตัดเห็ดก่อนนะคะ ไปแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ